เหล้าดอกไม้เป็นสกุลเหล้าที่เราอยากอยากทำให้มันเป็นสกุลของเหล้าไทยครับ เหล้าขาวเนี่ยมันก็โป๊กกลมปึ๊ก แล้วก็เอ๊ะมันอร่อย ว่ากินเหล้าอร่อยที่ไหน ชื่อกุ้งครับ กวีโกเกียรติกุลเนาะ ก็ อาชีพก็ผ่านมาหลายอาชีพมาอาชีพสุดท้ายก็มาทำเหล้านี่แหละ เมื่อก่อนเริ่มจากทำเทียนครับ ทำเทียนแมวใจดีเนาะ ไอ้แมวใจดีก็ทำมาสิบปีแล้วก็มันถึงจุดอิ่มตัวมันก็ อยากเลิก พอเลิกแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่แมวใจดีแล้วจะใจดำแล้ว มันก็เลยได้ชื่อมาก่อนหมาใจดำ ก็ไปเจอเหล้าชุมชนที่เขา ไปนั่งไปนั่งร้านเพื่อนแล้วก็น้องที่เขาเขาอยู่หน้าบาร์เนี่ยเขาเอามาให้ชิมเขาก็นี่ก็ซน ก็ไปซื้อเหล้าชุมชนที่โน่นที่นี่มากินแล้วก็เฮ้ยรสชาติดีนะ แต่มันต้องไปอีกนิดนึงเรื่องกลั่นเนาะให้มัน หายสาบกลิ่นสากลิ่นหมักอะไรเงี้ยครับก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวทำเล่นทำอันเนี้ย ทำต่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสอง ส่งประกวดที่จีนที่ปักกิ่งก็ได้เหรียญทองมาทั้งสองตัวเนาะ ก็เป็นหมาใจดำฟาเบอรี่อมฤตตัวหนึ่งเป็น เป็นข้าว ผมเน้นเน้นไปที่ข้าวเหนียว แต่ก็ใช้ชื่อชื่อไทยไรซ์เนี่ยนะข้าวไทยเนี่ยมีสี่ครับมีดอกไม้มีลำก้าดอกไม้นี่เป็น น้ำหวานดอกมะพร้าวเนาะ ลำก้าเนี่ยก็เป็นมันก็คือวัดก้า เป็นมันฝรั่ง แล้วก็กล้วยนะกล้วยก็เป็นกล้วยน้ำว้าแล้วก็ไอ้มะขามป้อมมะขามป้อมนี่ทำเล่นๆพยายามจะทำให้มันกินง่ายที่สุดเนาะเวลาไอ้เหล้าเตะปากเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันบึ้มในปากเนี่ยมันพยายามจะทำให้รสชาติตรงนั้นน้อยที่สุด แล้วก็กวนท้องคือกินเข้าไปสักพักเนี่ยมันถ้ามันกวนท้องเนี่ยมันมันพออืดพออมมันอยากอ้วก แล้วก็เกาะหัว ซึ่งไอ้ตรงนี้เราเราเราไม่มีเลยในเชียงใหม่ก็มีเหลืออยู่ไม่กี่ร้านที่ร้านกาแฟตัวเองร้านของฝาก ในเชียงใหม่เนาะแล้วร้านเหล้าไม่กี่ร้านก็มาเยี่ยมนะครับอยู่สันกำแพงแม่ปูคาซอยสิบแปด